ตลอดที่นี่รถแรงฮอโกงนะแต่โง่ว่ะ
นี่ไงโง่เหรอโง่เหรอ โง่เหรอ
ไม่โง่ละ
โง่เหรอ โง่เหรอ นี่ไงสัตว์ไอ้เหี้ยหนวดมันขึ้นแล้วด้วยมันไปด่า
อยู่ในเมืองเยอะชิบหายเลย
ด่าเขาโง่เหรอ
ในเมืองเยอะนะในเมืองเยอะ
อุ้ยมาแล้วแม่งบูทมาแล้ว เย็นเลย
ในเมืองมีผมเล่นอยู่น่ะ
อ้าง
เยอะเยอะ แถวไหนวะ
เสียหลักสวยมึงสวยดิมึง สวยดิมึง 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 มึนดิมึง
ไม่มีพี่
เออดิมึง หวยยังมึนในเหี้ยด่าตำรวจไอ้ควายโง่จัด ทำคุยไรสัตว์ได้ใจเหรอไอ้เหี้ย ได้ใจเหรอไอ้สัตว์ ตายไอ้ควายไอ้เหี้ยไอ้แสบไอ้สัตว์ไอ้เหี้ยไอ้ควายไอ้เหี้ยกากไอ้สัตว์
จากห้าแสนเหลือสองพันทำมาเป็น
วิ่งโคตรฟรีเลยสัตว์ให้กูสอนไปไอ้เหี้ยน้องไอ้ควายฟรีเลยเหี้ยเจ๋ง
เริ่มจากแรกเลยกูได้ยินว่าพวกมึงเล่นกูไม่เคยจะสนกับชื่อที่พวกมึงนั้นต้องการจะเค็ม <laughs> บรก็เย็ดแม่มึงถึง switching lane ไม่ต้องโชว์ลูกก้าวมอมอหรอกมึงแค่ลูกกระโปรงข้างกางเกงกาดมึงแค่มวยอบตส่วนกลัวมูมัดอาลีอยากจะรู้บารุดอนนี่มันมาเฟียหรือว่ามาฟีใช่ไหมแลมเล่นไม่ขึ้นกูให้เลยที่หนึ่งอุดรธานีพวกกูคงไม่รับกันละคำขอโทษเข้ามาเลยที่ตีนพวกกูมานี่ตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดิน <laughs> มุดอยู่ในบ้านนั่งอะไรไปเรื่อยมีอะไรภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นไม่ให้เลื้อยได้ยินไม่แรงกูจะบีบไม่ให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูดถ้าไปขอพี่วานสัมภาษณ์ยังขอตังค์อีกตั้งสี่พันเก็บตังค์ได้ห้าแสนโทรหาพวกกูตอนเหลือตังค์สี่พันโนเช่มันแล่นโซแลมมันขึ้นมึงคงจะคิดว่าดีมั้งเพื่อนกูบอกอย่าไปให้ค่ายลูกกะหรี่ไม่ดีมั้งเสียเงินประกันตัวพวกมึงเฟี้ยวมากตากับยายมึงรอแดกข้าวอยู่หลังทีวีมึงเฟี้ยวมาก อยากจะเป็นคุณแผนมึงคิดว่าเฟี้ยวมากขอร้องเธอให้พวกมึงเป็นตัวเองไอสัตว์อย่าเบี้ยวมากมึงก็แค่ลูกคนหนึ่งที่อยากพิสูจน์ไปอย่างผ่านอินเทอร์เน็ตหายจะแมปไปนั่งสามสิบวันเข้าสถานบำบัดพวกมึงยังไม่เข็ดเงินพวกกูน่ะมันซ้อนชั้นต่อให้นับทั้งวันมันก็ยังไม่เสร็จดิสกูมากูคิดว่าจะล้ำกูขี้เกียจฟังเพราะมันยังไม่เด็ดตื่นขึ้นมาตอนเช้ากูยังหัวควยเหมือนเดิมต้องขอบคุณพระเจ้าที่ทำให้กูหัวควยเหมือนเดิมกูไม่ใช่ลิวเบบี้แต่ว่าตาเนี้ยแม่งคือไม้เธอฝากไปบอกให้เด็กมีปัญหาให้หลบเพราะพวกกูจะเดิน <laughs> มุดอยู่ในบ้านนั่งอะไรไปเรื่อยมีอะไรภาษาแต่มึงเลือกพูดไปเรื่อยมากระทมกูจะเล่นไม่ให้เลื้อยได้ยินไม่แรงกูจะบีบไม่ให้เฉยเจอตัวจริงมันอยู่วิ่งหนีเย็ดแม่ขอให้สดอยู่ที่ปากพูดตบไม่ให้เลือดกบปากเด็กเฮียกูจะเล่นมึงให้ซิปอยู่ในปากลูด Yeah, T W G gang shit no lame shit man. Young lame little bitch.
ไอ้พวกที่เกลียดกูบอกกับแม่ให้พอสักที เงินที่หามาใช้จะเยอะเท่าไหร่มันก็ไม่พอสักที ป่วยรักษาไม่ได้อยู่ข้างในใจไม่หายสักที อยากจะให้กูตายแต่ทำให้กูไม่ตายสักที ของมึงมีกันไหมกูพกมาหลายไอสัตว์ได้ขายสักที Smoking on the cooking ตากูลายอาการไม่หายสักที When the time I try กูอาจจะหายออกไปสักปี พวกกู make a hit จนมีสตังค์แต่มึงไม่ทำสักทีคำที่พวกมึงพูดออกมาจากปากไอสัตว์มันเหมือนจะดี เห็นมึงแรปถึงธนบัตรแต่กูไม่เห็นว่ามึงจะมีแค่มาลองพอพานครกูไม่ได้ลองมาจากกระบี่ Baby girl อยากให้กูลองเพราะเมียมึงแหละที่เป็นกะลีไม่ว่าจะผ่านไปสักกี่ปีพวกกูก็ยังคงอยู่ตรงนี้ ไม่ว่าตัวกูต้องเจออะไรกูขอสหายมาอยู่ตรงนี้มึงให้กูลืมบ้านเกิดได้ไงกูขอยอมตายกันอยู่ตรงนี้แล้วพวกมึงแหละจะเป็นยังไงถ้าเกิดได้กลายเป็นคนคนนี้